กรารนมัสการเจ้าค่ะ
ลุยต่อนะปูนะ
ลุยต่อลุย
ปู่
ลุยต่อท่านผู้ชม
ต่อลุยต่อนักสู้
อืม <coughs> มีเขามีหลุดด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ธรรมดา
งวดเขาปูกับเขาเล็งๆงวดหลุดก็ต้องมีท่านผู้ชม
อืม
นะครับ
อ่า
งวดนี้แล้วนะปูเนาะ
นี่นี่ละ
โอ้เย็นบ่พี่น้องนะครับบรรยากาศเป็นไงนะครับคอมเมนต์มาบอกในแต่ละ
วันที่สิบหก
สิบหกครับแต่ละพื้นที่
กพบ่
ครับ
กพกุมภาพันธ์
กพหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
อืม โอ้
แต่เก่าคือบ่เห็นลูกศิษย์ปู
บ่หก
เจ้าด่าง
ชุดอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนี่ครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามครับปู
อืม
เอา
มีแต่สี่อัน หกสี่สามว่างั้นลงไปเนาะแม่นบ่ มื้อนี้ เลขจังได๋เนาะไปว่าแต่แหน่แต่นำเขา มา บ่เข้างวดนี้งวดหน้าก็สิมีคือเก่าหั่นล่ะ
เอานะปู ครับงวดนี้ละเขา
<laughs> อ๋อคือมาจั่งซั้นเนาะบัด คืองามแต่เนาะเก่าๆ จวด จวดจวด
ครับ
เลขสิบสามก็มี
สูตรสามตัวแนมนะพี่น้องเด้อ
สามตัวแนว
หาผู้ใดมักก็ไปจับฉลากกินแบ่งเลขท้ายสามตัว
ตัวนี้ออกแล้วมันบ่
กับเลขท้ายสามตัว
ตัวนี้ออกมาแล้ว หนึ่งก็มาหลายใช่ปะ
อืม จะจบด้วยที่ศูนย์
หกสาม
หก สามเห็นบ่พี่น้อง
หนึ่งหลายเนาะมาเนาะ
ตั้งศูนย์หกสามก็จะไปจบที่ศูนย์หกสาม
หนึ่งกับหนึ่งว่ะ
ครับ
ที่บ่มีหนึ่งจะบอกกันไฟ
โอ้ยหนึ่งกับไม่แห้งนี่ปู
อืม
หนึ่งก็มาแรง
เนี่ยนั่นสั่นแล้ว
ครับ สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
ศูนย์
โอ้มาเก้าหากับศูนย์หกนี่ละปู
มา
อันนี้สูตรสี่ทิศ
มาคนลุย ตามใจคนจัดขัดใจคนขอ
ครับ
<laughs> สโลแกนบ่ค่ะปู่
เดี๋ยวโลกแกน ตามใจคนจัดขัดใจคนขอ สี่ตัว
ครับ
เพราะว่าเลขเล่าออกแปดสองที
ครับผม
เราพัฒนา เราอินเตอร์ เราก็เล่าอินเตอร์ที่กูมือ
ครับ
อืม
เขียนตัวยังไงได้ปูชุดสี่ตัวเนี่ย
อืม
เขียนวิ่งให้ เอฟ ซี พนน้ำนะครับผม เจ็ด แปด หนึ่งสองโอ
อืม้
ครับ
มากวะ
จะมาบอสี่สี่ตัวมาสองตัวท่านผู้ชม
สี่ตัวมาสองตัว
อ่า งวดนี้จะเดินบ่
เข้าหรือเปล่า มาทีละตัววัน อ้าวเจ๋งเจ๋ง
ครับ วิ่งวิ่งตัวใดล่ะปูในสี่ตัวนี่
อืม
ถ้าวิ่งถ้าเพิ่นอยากได้เลขวิ่ง
ถ้าวิ่ง
ครับ เขียนวิ่งให้น้ำนะปู
วิ่งก็วิ่งเจ็ดกับหนึ่งนี่ละ
วิ่งเจ็ดกับหนึ่งขีดให้น้ำนะปูเขียนวิ่งแซงหนาน้ำนะครับผม
อืม อืม วิ่ง อืม อืม
ครับ เอาปากกาแดงขีดให้เพิ่นน้ำนะปู
นั่นนี่วะ จึก
ครับ
จึกเอา
อ่าเอาท่านผู้ชม
อืม
วิ่งวิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่ง
ครับ
อยู่ใน จับคู่
จับคู่เลยครับปู
อืม จับคู่ก็เจ็ดหนึ่งล้วนแหละ
ครับ
อืม เจ็ดแปด
ครับ
เจ็ดสอง
ครับ
สามเจ็ด
ครับ
หนึ่งก็มีห้าหนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่ง หนึ่งสามบอกว่าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเอาแล้ว
ศูนย์หนึ่งบอกปู
สอง ศูนย์หนึ่งกับโม่ใครว่าก็เทียมไหม สองห้า อืม ใกล้กันนี่ละ
หนึ่งแปดมาได้ปะปู
ได้
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดก็ได้เมื่อไรสองแปดหนึ่งแปดนี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเข้ากันนี่ตัวนี้
เจ็ดแปดเอาได้
สามตัวเลยนี่แม่
ครับ
โอ้เนาะ นี่เจอสองแปดบ่ฮะสองแปดออกเรียกแล้วแล้วเนาะ โอ้หนึ่งแปดบ่
จับเลยปู
หนึ่งแปดเนาะ
ครับผม
เนี่ย เอาอยู่บ่จักตัวมันครบ
ครับ
หนึ่งสามบ่ คนบ่ซื้อเพียคนหลอดมาบัดนี้ ห้องนี้ ก็ว่าเรียกผีว่าซั่นก็ว่าเรียกแสง
เลขออกยากปู
อืม จับคู่
สามตัว
โอ้ตัวนี้ก็งามเข้ากันเต็มที่ค่ะตัวนี้แม่
ครับ
สอง แปดเจ็ดนี่แม่
ครับ
เนาะ แล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดเอา ห้าเจ็ดหนึ่งเอากลับเอากลับมามาทางกลับตัวนี้
ครับปู
อืม อืม สามเจ็ดเด้ เจ็ดสามเจ็ด อืมตอนนี้เอาหลายๆมันจะวิ่น
ครับแค่นี้บ่ปู
อืม
ผู้ใดมักแปดสองนี่จับเอาบ่ปู
มากแปดสองจับเอาเด้อ
ครับ
อืมแปดสองก็มีอยู่นี่
คือบ่ใส่คาถานำเจ้าค่ะปู่
นี่ บ่ทันได้ใส่ขีดขีดเส้นกัน ใส่คาถาแต่ว่าแปดสองนี่นารุ่นนี่
ครับ
อืม พอมันเข้าทั้งสามตัวเลยนี่
ครับปู
เขาก็เรียกกันตัว
โอ้วงกลมใหญ่ๆเลย
เข้ามาสามตัวแล้ว
สองแปดเจ็ดติปู
สองแปดเจ็ด คูณเอาเงี้ยเอาเกิน รวยบาทนี้
ครับ
รวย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  อ๋อ บ่ถือศาสตร์นี่ศาสตร์หน้าจั่งสิมาคือเขาว่าบ่ <laughs> เอา
เอานะครับ
เพียงนะคะปู่
เพียง
สองตัวเลยปูวงตัวไหนปูสองตัวเนี่ยสีแดงๆวงเลยครับ
อืม สองตัวตี
สีแดงปู
ตีแรงๆ
ครับผม
มักนี่แหละสองตัวก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดนี่แหละ ก็ดี เจ็ดหนึ่งเนาะวงก็ได้เนาะ วงให้พระเจ้าก็ไงอ๋อ สองแปดโอ้ได้ลงเนาะ
ลงมาปูลงอะไรนะครับ
ตัวนี้ก็ได้ตัวอยู่เลขสองก็ได้ตัว
เขียนลงอะไรต่อปูเขียนลงให้เพิ่นอะไรครับผม
เดี๋ยวลงไหมเนาะ
ครับผม เขียนต่อท้ายไป
เอา สองแปด
เอาปู
มันก็
มันอยู่ในสองแปดเจ็ดมาปู
มันอยู่ในสองแปดเจ็ดเด้ เอฟ ซีเอ้ย
เอา
แต่ว่าเน้นนี่แหละนี่เออในชุดนี้ละเพราะว่าเน้นชุดนี้ให้เย็น
แต่อยู่ในชุดนี้น้ำเนาะปูเนาะ เอาปูเน้นชุดนี้ท่านผู้ชม
อืมโอ้ วงกลมไหม ว่าจังได
เอา
ชอบก็จัด
เอาท่านผู้ชม
อ่าท่านผู้ชม
นะครับ
จัดไป
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม ปู่ศูนย์ห้านะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับปูวงให้แล้วนะครับชุดสองตัวชุดสามตัว นะครับถ้าผู้ใดชอบอ่าชุดในนี่พี่น้อง นะครับนะเดี๋ยวอ่าเบ้าเท่าตรงๆก่อน นะครับผม ชุดสี่ทิศสามเจ็ดแปดสี่ หกศูนย์เก้าห้านะครับผม แล้วก็ชุด นะครับสี่ตัวมาสองตัวถ้าวิ่งวิ่งเจ็ดกับหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับมีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสองหรือผู้ใดจะจับวนแค่นี้ก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองแค่สี่คู่เนาะปูเนาะ ผู้ใดมากแล้วแค่สี่คู่ นะครับอันนี้ปูจับมาให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดสองสามเจ็ดสองแปดห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งสามอีกตัดพี่น้อง มายาก <laughs> แต่ปูกระวงให้แล้วสองคู่เท่านั้นเจ็ดหนึ่งกับสองแปดนะครับสามตัวสองแปดเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับปูกระเด็นคือสองแปดเจ็ดนะครับก็อยู่ในชุดอ่าเนี่ยครับสองแปดนะครับเจ็ดสองผู้ใดมากะจัดไปนะครับอันนี้เป็นชุดเลขท้ายสามตัวหาลอตเตอรี่ไว้นะครับหาผู้ใดมักตามนี้นะพี่น้องนะอันนี้ปูเฮ็ดสูตรไรลงมาเบิ้งนะครับสามตัวเน้นสองแปดเจ็ดนะครับผมเอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
อืมอ่ารวยรวยรวยเฮงเฮ
สาธุสาธุ
งอ่า
สาธุค่ะปู่
อ่าอ่า
ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่า